นุ่มฟู น่ารักน่ากอดทุก
อ่านดัง
ทันใดนั้น เสียงเห่าดังมาแต่ไกล
ๆอะไรนะเสียงเห่าอะไรนะ
เสียงเห่าดัน
ดัง
ดัน
ดัง
ดัน
ดัง
ทำให้ตด
ตกไม่ใช่ตด
ตด
เอาใหม่
ทำให้ตกใจ
ทำให้ตดใจอ่ะตดใจก็ตดใจอ่ะต่อไป
พบลูดนด
ลูดนดนะครับลูก ลูกนก
ลูดนด
เอาใหม่นะ
ลูกพบลูดนด
ลูกนดอ่ะลูกนดก็ลูกนดอ่ะ
ตดพบลูดนดตด
เออเอา
อยู่
พบลูกนดตด พบลูกนกตก โอเคน้องอ่างได้อยู่
จึนบอ
จึง
จึน
จึงไม่ใช่จึน
ทุกคนรู้สึกดีใจที่ได้ร่วมกันทำความดี